เอาละครับ ผมขอเจาะไปที่แฟนๆรายการที่ฝากถามมานะครับ บอกว่าติดหุ้นตัวนี้อยู่ แล้วก็ส่วนใหญ่รุ่นใหญ่ด้วยนะถือเพื่อกินปันผลต้องการ Passive Income แต่พอราคามันลงแล้วก็ลงมาเยอะเริ่มใจคอไม่ดี ผมว่าคุณโจ้นึกออกแล้วล่ะว่าใคร
อืมครับ
ใช่ครับ LH
อืม
LH Land and House มันเกิดอะไรขึ้นกับ Land and House ทำไมราคาลงมาเยอะจังเลยอ่ะ ทั้งๆที่ธรรมชาติของเขาอ่ะราคามันต้องนิ่งๆไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกับ
อืม
LH ครับคุณโจ้ครับ
ครับก็ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอ่อเราก็รู้สึกแบบเดียวกันกับนักลงทุนที่ที่ถามมาเหมือนกันว่าราคาหุ้นปัจจุบันลงมาน่าจะเยอะเกินไปพอสมควรถ้าไปดูนอกจากราคานะครับที่อยู่เจ็ดบาทกว่าเนี่ยมันยังมีเรื่องเอ่อการซื้อขายบน พี อี band Price per book band เนี่ยตอนนี้ พี อี band ของเขาลงมาเทรดที่ลบสอง Standard Deviation กว่าๆแล้วในช่วงห้าปีที่ผ่านมาหมายความว่ามันเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตนะครับบน earnings ระดับเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าต่ำมากๆคราวนี้เหตุผลเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับเหตุผลเนี่ยเอ่อจริงๆ Land and House มีหลายธุรกิจเนาะที่เราคุยกันไปตลอดหรือว่านักลงทุนที่ลงทุนทุกท่านก็น่าจะทราบว่าเขามีการกระจายการลงทุนไปในหลายๆธุรกิจทั้งธุรกิจบ้านธุรกิจโรงแรม retail รวมถึงเงินลงทุนต่างๆนะครับทั้ง Home Pro เอ่อ Land and House Bank นะครับ Q House อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยคราวนี้เองเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามีหนึ่งธุรกิจของเขาซึ่งก็คือธุรกิจบ้านจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้ก็คือเป็นธุรกิจที่ใหญ่ของเขาแหละแต่ว่ากำไรไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งของทั้งหมดของเขานะอาจจะมาสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีประเด็นเกิดขึ้นตรงที่ว่ายอดขายในปีนี้เนี่ยมันผิดเป้าไปค่อนข้างเยอะนะครับคือเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทำยอดขายไปแค่
อืม อืม
หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านจากเป้าทั้งปีที่เขาตั้งเป้าในช่วงมกราปีเนี้ยเขาตั้งไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน หมายความว่าเก้าเดือนเนี่ยทำไปได้แค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าทั้งปี
อืม
แล้วก็เป็นตัวดึงกำไรของตัว เอ่อ Land and House ให้มีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากพอสมควรคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น เอ่อ ช่วงเวลาปกติของ Land and House เนี่ยกำไรตกไตรมาสนึงเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน ล้านนะครับ
อืม
ไตรมาสนี้เนี่ยลงไปพันต้นนะครับโทษทีครับปีนี้เนี่ย เอ่อ ไตรมาสหนึ่ง สองนะครับลงไปพันกลางๆนะครับแล้วก็ไตรมาสสามเราคิดว่าน่าจะลงไปอีกนะครับลงไปที่พันต้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็เลยทำให้ เอ่อ เขาเรียกอะไรเอ่ย มันเกิดคำถามขึ้นในในในหัวของนักลงทุนว่าเอ๊ะตกลงธุรกิจที่เคยเป็นเป็นเสาหลักอันหนึ่งของตัว
อืม
Land and House เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า เขาจะเป็นคนที่คล้ายๆกับว่าโดนกิน market share ไหมแล้วเขาจะสูญเสีย ความสามารถในการแข่งขันในธุรกิจนี้ไปหรือเปล่านะฮะนี่ก็เป็น question ที่ทำให้ นักลงทุนบางกลุ่มเนี่ยมีการขายหุ้นออกมานะครับ อันนี้เราไม่ได้นับรวม อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง retail business ของเขาซึ่งแม้ว่าจะดี นะครับเราไปเดินที่อโศกโหคนแน่นเลยนักท่องเที่ยวกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูที่พระรามสามเนี่ย ถ้าใครไปก็จะทราบว่าคนน้อยลงไปมากพอสมควรนะครับก็ที่พัทยาก็ยังดีมากเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่ามันมีตัวที่เป็นตัวดึง
อืม
ผลประกอบการหรือความคาดหวังของตัวนักลงทุนลงมานะครับก็เลยทำให้หุ้น
อืม
มีการปรับตัวลดลงมาเยอะคราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี้ยมันสามารถอธิบายได้นะครับด้วยหนึ่งโอเคต้องยอมรับว่ายอดขายบ้านที่หายไปเนี่ย หายไปจริงนะครับแต่มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากว่า โครงการที่แลนเปิดมาในปีนี้เปิดช้า นะครับไปเปิดกองกันเนี่ยปลายไตรมาสสามถึงต้นไตรมาสสี่ ปีที่แล้วยอดขายดีเกินไปในหลายโครงการที่ขายดียกตัวอย่างสมมุติว่านันทวัน บางนานะครับหรือว่ามันธนาบางนาเนี่ยขายดีมากนะครับปีที่แล้วแทนที่เขาจะขาย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการเขาก็ขายไป หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเหลือมาในปีนี้เนี่ย
อืม
แม้ว่าจะยังเหลืออยู่แต่ว่าเขาไม่ขายนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาไปคอมมิตไว้กับคนที่ซื้อในปีที่แล้วเนี่ยเขายังสร้าง มีบางส่วนที่ยังสร้างไม่เสร็จก็คือขายล้ำไปเขาก็ต้องไปชดใช้หนี้สินตรงนี้ให้กับทางผู้ซื้อบ้านมันก็เลยไม่เกิดยอดขายแล้วก็ไม่ได้เกิดการโอนกรรมสิทธิ์มากเท่ากับสิ่งที่เขาเคยทำได้ในอดีตนะครับมันก็เลยทำให้ช่วงนี้
อืม อืม
มัน drop ลงไปแล้วก็ต้องยอมรับว่า segment บนบางส่วน นะครับ มันมีการขาดหายไปนะครับจากในเรื่องของตลาดหุ้นในช่วงต้นปีที่มันมีประเด็นเรื่องอเมริกานะครับถ้าเกิดนักลงทุนทุกท่านจำได้มันมีอเมริกาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมีแบงก์ล้มนะครับคนที่เป็นลูกค้า
อือ ๆ ๆ ๆ
Land and House ส่วนหนึ่งซึ่งก็เป็นผู้ที่ทำธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการต่างๆเนี่ยเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วผลกระทบจากภาพใหญ่ตรงนั้นมันจะเป็นยังไงเขาก็เลยมีการดีเลย์นะครับในเรื่องของการซื้อบ้านซึ่ง
ครับ นะครับ
มีการดีเลย์การซื้อบ้านมานะครับก็เลยมาเห็นยอดขายดีขึ้นจริงๆเนี่ยก็คือช่วงเดือน
ลุ้น ครับ
กันยายนนะครับแล้ว
ครับ
เราคิดว่าน่าจะต่อเนื่องมาที่ในส่วนของตุลาพฤศจิกาธันวาในไตรมาสสี่ได้แม้ว่าภาพทั้งหมดเนี่ยมันจะยังไม่กลับไประดับปกติที่เคยทำได้แต่ว่าภาพของการพลิกฟื้นมันดีขึ้นแล้วก็จุดเปลี่ยนอันนึงก็คือว่าไอโครงการคอนโดที่เขาเปิดใหม่ที่เป็นโครงการใหญ่ก็คือ
ครับ อืม
วันเวลานะเจ้าพระยา มูลค่า หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยก็ทำยอดขายดีมากนะครับก็ในวันเปิดตัวก็ได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็คงจะมียอดขายที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ครับ
หมื่นห้าพัน นี่ก็เกือบเกือบ ห้าพัน ล้านละเพราะฉะนั้นไตรมาสสี่
อืม
Pre-sale แล้วก็การรับรู้รายได้นะครับซึ่งขายได้ดีเดือนกันยาหมายความว่าไตรมาสสามยังรับรู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกว่าไตรมาสสามกำไร Land House จะลดลงไปเหลือพันต้น นะครับก็มาจากยอดขายที่ดีแต่ว่ารับรู้ไม่ทัน ทั้งมารับรู้ในไตรมาสที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นงบไตรมาสสี่ของ
อืม
Land ก็จะเป็นจุด สูงสุดของปีรวมถึงล่าสุดเขาก็มีการเพิ่มทุนโทษทีเขาไม่ได้เพิ่มทุน LH Hotel มีการเพิ่มทุน Success ไปเรียบร้อยแล้วซึ่งเงินที่ได้จากการเพิ่มทุนก็จะมาซื้อโรงแรมสองโรงแรมของ Land and House ที่พัทยาหมายความว่าการเพิ่มทุนที่เรียบร้อยก็จะนำมาซึ่งเงินในการที่มาซื้อ asset ของ Land and House ในไตรมาสที่สี่นะครับตรงนี้เขาก็จะมีการ book gain เข้ามาก้อนใหญ่ ก้อนหนึ่งนะครับก็น่าจะหลายพันล้านซึ่งแม้ว่าอาจจะน้อยกว่าที่เราเคยประเมินไว้เดิมเพราะว่ามันมีเรื่องเทคนิคเรื่องบัญชีในการเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นใน
อืม ครับ ครับ ครับ
LH Hotel เนี่ยแต่ว่าก็มันก็จะเป็น
ครับ
ส่วนที่ทำให้กำไรไตรมาสสี่ของ Land ปรับเพิ่มขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่า เอ่อมันมีเหตุผลของมันนะครับ Investor มีเหตุผลแต่คราวนี้เราก็มองว่า ความความที่มีเหตุผลก็จะทำให้ราคาหุ้นน่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นจากระดับต่ำตอนนี้ถ้ายอดขายโครงการบ้านซึ่งมันเป็นปัญหาของหลักของเขาในในปีนี้เนี่ยมันคลี่คลายไปในปีหน้านะครับปีหน้าเขาจะเปิดโครงการใหม่ใน
ครับ
location ที่ขาดหายไปเยอะขึ้นแล้วก็ใน
ครับ
segment บนที่เขาขาดหายไปเยอะขึ้นก็เดี๋ยวรอดู business plan ต้นปีนะครับเราจะเห็นภาพที่ชัดกว่านี้ครับคุณยุทธนาครับ
ครับ ครับ ปันผลก็เด่นขนาดนี้
ครับ
ราพะ ราคาปัจจุบันก็ถูกแสนถูก ทำไมยังไม่เข้าตานักลงทุนสักที
<chuckles>
พูดไปถอนหายใจไป คุณโจ้เข้าใจอารมณ์ใช่ไหมครับ?
เข้าใจครับจริงๆไม่ใช่ LH บริษัทเดียวนะครับผมว่าตลาดของเราตอนนี้มันโดนภาพใหญ่ กดอยู่
อืม
นะครับ
ครับ
หลายๆบริษัทน่าสนใจมากๆในการเข้าลงทุนระยะยาวราคาหุ้นก็ลงมาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็
ครับ
ส่วนตัวคิดว่าเป็นโอกาสในการเข้าสะสมมากกว่านะครับก็เหมือนในในหลายๆครั้งที่มีวิกฤตนะครับก็จะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนระยะกลางในการที่จะเลือกซื้อเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงปกติก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นราคานี้แล้วถ้าเกิดมันกลับไปอยู่ระดับปกติเราก็จะเสียดายว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นเราไม่ซื้อนะครับแต่ว่าแค่ตอนนี้ซื้อแล้วมันจะอึดอัดนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่เห็นทางออกเหมือนกับช่วงโควิดอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ถูกไหมครับแต่สุดท้ายมันก็จบอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
สงครามหรือว่าเศรษฐกิจอเมริกาหรือเศรษฐกิจจีนผมว่าทุกประเทศเขาก็พยายามแหละในการที่จะทำให้เศรษฐกิจของตัวเองเนี่ยไม่ได้แย่อย่างปีหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปยืนที่ปีหน้านะเอาสักกลางปีนะ
ครับ
เราก็จะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวปลายปีจะมีเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับประธานาธิบดีเขาก็จะไม่ปล่อยให้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้หรอกเขาก็จะทำให้มันดีขึ้นเมืองจีนเองก็เหอะนะครับรัฐบาลเขาก็คงจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่เพิ่มเติมมากขึ้นกว่าในช่วงของตอนนี้แล้วก็ตอนนั้นเอง
อืม ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าสงครามมันจะพัฒนาไปยังไงเพราะเนี่ยก็คืออย่าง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 เอ่อมันก็เป็นการสร้างโอกาสแหละสำหรับนักลงทุนนะครับที่ที่เขาคิดว่าลงทุนในสถานการณ์แบบนี้นะครับบนราคาที่เขายอมรับได้ถ้าลงไปก็ไม่เป็นไรนะครับยิวค้ำอยู่แต่ถ้าเกิด
ครับ ครับ ครับ
ถือว่ายาวหน่อยก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปได้ก็จะเป็นเรื่องราวปกติของตลาดหุ้นนะครับผม
ครับ ครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อไม่ซื้อ LH Land and House ครับ คุณโจ้ครับ
ครับแนะนำซื้อนะครับ Target Price สิ้นปีหน้าอยู่ที่ สิบบาทยี่สิบสตางค์ครับ
แนะนำซื้อ LH Land and House เป้าพื้นฐานสิ้นปีหน้า สิบ บาท ยี่สิบ ตอนซื้ออาจจะต้องทนอึดอัดหน่อย <laughs> เพื่อไปลุ้นปีหน้าสำหรับตัวนี้นะครับทีมแอดมินจาก Money Plus Special ครับ นำเสนอโปรโมชั่น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เลือกสมัคร หนึ่ง หลักสูตรใน Money Plus ออนไลน์ได้ในราคาพิเศษ และจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียนอีก หนึ่ง คอร์ส พอๆกับซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เลือก หนึ่ง คอร์สในราคาพิเศษ รับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียนเพิ่มอีก หนึ่ง คอร์สนะครับ ซื้อ หนึ่ง ได้เพิ่มอีก หนึ่ง นะเท่ากับว่ารวมเข้ากลุ่ม สอง หลักสูตรด้วยกัน และยังได้รับหนังสือนะครับ ฟรีอีก หนึ่ง เล่มครับ มูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท Super Stock วิธีหาหุ้น สิบ เด้งกำไร สิบ เท่า อธิบายด้วยหลักเหตุผลด้วยหลักสถิติและวิทยาศาสตร์ ไม่มีอะไรที่นะเกินเลยหรือเวอร์วังนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตรรกะนะและหลักการลงทุนนะครับ อาจจะมีการมีมุมมองที่จะนำความรู้นำทฤษฎีในช่วงก่อนหน้านี้มาปรับใช้กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป นี่คือความน่าสนใจในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนโดยเคนฟิชเชอร์นะครับ Super Stock นะหนึ่งในผลงานล่าสุดจากสำนักพิมพ์ติมวียอนมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มอบให้ด้วย สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือ LINE ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ